เราเคยได้ยินบ่อยๆนะคะว่าผู้นำต้องใจกว้าง แล้วใจกว้างเป็นอย่างไร คลิปนี้พี่มีคำตอบค่ะ ผู้นำต้องใจกว้างถึงจะครองใจลูกน้องได้ แต่ว่าคำว่าใจกว้างนั้นบางทีก็เข้าใจยากนะคะ แต่เราลองมาดูว่าแล้วใจแคบเป็นยังไงนะคะจะได้เห็นความแตกต่าง ใจแคบก็คือคนที่ดูเหมือนกับว่า หวงของโกรธง่าย เห็นแก่ตัวอัตราสูงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่า ลักษณะของคนใจกว้างนั้น คงต้องตรงกันข้ามใช่ไหมคะ มีลักษณะอย่างไร พี่ สรุปมาได้นะคะ มีอยู่4ข้อด้วยกัน ข้อแรกคนที่ใจกว้างนั้นคือคนที่ไม่ถือโทษ ให้อภัยแล้วก็ยอมได้ มีตัวอย่างนะคะใน เรื่องสามก๊กนะคะ โจโฉนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้บริหารคนหนึ่งนะคะที่มีความใจกว้าง ครั้งหนึ่งเมื่อคราวที่ไปรบกับอ้วนเสี้ยว แล้วก็ชนะศึกนะคะ ก็จะมีทหารนำหีบ รายชื่อหรือว่าจดหมายของ ทหารที่แปรพักนะคะ เอามาให้1หีบ ที่ จะไปสวามิภักดิ์กับอ้วนเสี้ยวนะคะ มาให้1หีบ ถ้าเป็นน้องๆน้องๆจะทำไงคะ เอามาอ่านแล้วก็ ฆ่า คนเหล่านั้นเสียหรือเปล่า แต่โจโฉไม่ได้ทำอย่างนั้นค่ะ โจโฉ เอา จดหมายในหีบนั้นเนี่ยนะคะ เผาต่อหน้าทหารทั้งหมดเลยค่ะ สิ่งที่โจโฉทำ เป็นการแสดงถึงความใจกว้างนะคะ ได้ใจลูกน้องเป็นอย่างมาก เพราะอะไรคะ โจโฉบอกว่า ทำไมถึงได้เผานะคะ โจโฉบอกว่าขนาดข้าเองยังไม่มั่นใจว่าจะชนะศึก ลูกน้องทั้งหลายก็คงจะเหมือนกัน ต่างคนต่างก็จะพยายามเอาตัวรอด เพราะฉะนั้นการที่เขา คิดหาวิธีเอาตัวรอดของเขาก็ไม่ผิดอะไร ข้าเข้าใจนะคะ นี่คือความใจกว้างของโจโฉ ถ้าโจโฉเอาออกมาอ่านนะคะ เอาออกมาอ่านแล้วก็มาดูว่า มีใครบ้าง โจโฉเองก็จะไม่สามารถที่จะใช้งานคนเหล่านั้นได้ เพราะว่าไม่รู้จะ เชื่อใจกันหรือเปล่า จะระแวงกันหรือเปล่านะคะ โจโฉเลือกที่จะไม่รู้ดีกว่านะคะ แล้วก็ ทหารทั้งสองฝั่ง ทั้งทหารทุกคนก็จะไม่ระแวงซึ่งกันและกัน นี่คือความใจกว้างนะคะ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีที่อยากจะบอกว่า เราจะต้องไม่ถือโทษไม่โกรธนะคะ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า มีทหารสองคนนะคะมีทหารสองคนเขาก็ กำลังหนีข้าศึกนะคะมีอยู่สองคนแล้วก็กำลังจะหาทางกลับ แต่ว่าไม่มีอะไรกินเลยนะคะก็มีแต่เนื้อกวางอยู่ชิ้นหนึ่งเท่านั้นเอง ทหารคนหนึ่งที่เดินข้างหน้านะคะก็รู้สึกโดนยิงนะคะโดนยิงแล้วเขาก็ ล้มลงไปทหารอีกคนหนึ่งก็มาร้องไห้แล้วก็คร่ำครวญถึงแม่ถึงอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ไม่มีใครได้กิน เนื้อกวางอันนั้นแหละนะคะเมื่อ ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้นะคะ ทุกอย่างก็เรียบร้อยดี สิ่งที่พี่จะบอกตรงนี้ก็คือว่า ทหารคนที่อยู่ข้างหน้านะคะเขารู้ค่ะ ว่าใครยิง แต่เขาจะพูดทำไมคะ เขาจะฟื้นฝอยมาทำไมไม่มีประโยชน์เลยนะคะเพราะเขาเข้าใจว่า ทหารอีกคนนั้นที่ยิงเขาเป็นเพราะว่าเขานั้น อาจจะ อยากจะเอาตัวรอดเพื่อกลับไปหาแม่นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่รู้ไม่ชี้แซะก็จบเพราะนั้น สรุปได้ว่าข้อแรกที่สำคัญสำหรับผู้นำคือความใจกว้างก็คือว่าอะไรยอมได้ก็ยอมเถอะค่ะอะไรลืมได้ก็ลืม อะไรแล้วแล้วไปนะคะ จบได้จบกันไม่ต้องไปผูกใจเจ็บนะคะให้อภัยได้ก็ให้อภัยนี่คือข้อสำคัญข้อแรกของคนใจกว้างที่จะเป็นผู้นำที่ดีนะคะข้อที่2คือผู้นำที่ใจกว้างจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันค่ะ แบ่งปันเช่นแบ่งปันผลงานแบ่งปันผลประโยชน์แบ่งปันสิ่งของแบ่งปันชื่อเสียงหน้าตา มีการอบรมดีๆมีสถานที่ดีๆแบ่งให้น้องไปบ้าง ข้าวของสิ่งของของขวัญที่ได้มาแบ่งให้น้องๆบ้างนะคะให้เขาได้สิ่งดีๆบ้าง หรือบางครั้งอาจจะมอบหมายให้เขาไป รับรางวัลหรือว่าให้เขาไปได้หน้าบ้าง นะคะเพื่อที่จะทำให้น้องเกิดความภูมิใจ นะคะข้อที่3คือการที่ ผู้นำนะคะที่ใจกว้างจะต้องรับฟังและให้โอกาส ผู้นำที่ใจกว้างนั้นจะไม่ยึดตัวเองเป็นหลักแต่จะ เปิดใจรับฟังความคิดเห็น ที่แตกต่างได้อย่างสงบนิ่งแม้แต่คนนั้นจะเป็นคนที่อายุน้อยนะคะ คุณธนินเจ้าของ CP นะคะบอกว่าเขาจะดูหน่วยก้าน เจ้าหน้าที่เขาถ้าเด็กๆคนไหนมีแววดีเขาจะแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าหรือรับผิดชอบงานไปเลยนะคะเขาจะให้โอกาสเด็กรุ่นใหม่เป็นผู้บริหารนี่คือความใจกว้างของผู้นำนะคะเพราะนั้น ก็จะต้อง เปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะจะยกตัวอย่างของพี่นะคะคือ วิทยานิพนธ์ที่พี่ทำตอนปริญญาเอกนั้น เป็น การใช้ อิงทฤษฎีบางอย่างของโนลาเพนเดอร์แต่ โนลาเพนเดอร์นั้นเป็นที่ปรึกษาของพี่แต่มีบางส่วนที่พี่ไม่เห็นด้วยกับท่านในบางทิศทางของโมเดล ท่านก็ไม่ถือโทษไม่โกรธนะคะท่านก็ยินดีรับฟังแล้วท่านก็เป็น advisor ดูแลวิทยานิพนธ์ของพี่จนจบนี่คือความใจกว้างของคนที่เป็นผู้นำนะคะ ถัดไปข้อที่4ผู้นำที่ใจกว้างนะคะจะต้องรู้จักยินดีกับผู้อื่น ต้องมีมุทิตาจิตนะคะลองนึกดูนะคะว่าถ้าลูกน้องของน้องๆเนี่ยได้ดีได้รางวัลหรือ ดูเก่งกว่าเราน้องรู้สึกอย่างไรคะถ้าน้องรู้สึกว่า น้องอิจฉาหรือน้องหงุดหงิดน้องไม่สบายใจแสดงว่าน้องใจแคบนะคะ เพราะนั้นคนใจกว้างจะต้องยินดีกับผู้อื่นเมื่อเขาได้รับรางวัลหรือได้รับแต่งตั้งนะคะเพราะนั้นมีโอกาสเหล่านี้ให้เรานะคะไปแสดงความยินดีให้ของขวัญหรือว่าจะส่งการ์ดแสดงความยินดีไปให้นะคะคนใจแคบนะคะแม้แต่ บางทีนะคะ เราถามข้อมูลไปเขาบอกมาแล้วเราไม่ทำตามเขาก็โกรธอันนี้ก็คือความใจแคบของคนนะคะเพราะนั้นอย่างหงุดหงิดง่ายนะคะนี่ทำอย่างไรเราจะถึงจะใจกว้างได้ คนใจกว้างนั้นจะต้องเป็นคนที่มีความเต็มค่ะ คือ มีทุกอย่างเพียงพอนะคะไม่มีปมด้อยนั้นคนที่ใจกว้างนั้นก็จะต้องเป็นคนที่รู้ใจเขาใจเราไม่โลภพอประมาณนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีพอแล้วทั้งทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเราก็จะใจกว้างได้ น้องๆลองนำไปทบทวนนะคะว่าเราใจกว้างเพียงพอหรือยัง แล้วก็นำข้อ เสนอแนะของพี่นะคะไปปรับใช้ปรับพัฒนาต่อไปเพราะพี่เชื่อว่าภาวะผู้นำสร้างได้ค่ะสวัสดีค่ะ